สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านมือสองค่ะ พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตรเลยนะคะ ถนนหน้าบ้านกำลังทำค่ะเป็น 5 เมตรนะคะ อยู่ซอยคลองกระถิน ซอยเดียวกับแฮปปี้รีสอร์ทและริมคลองเฮาส์นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ อยู่บนเนื้อที่ขนาด 360 ตารางวา ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 1 ห้องครัวนะคะ ราคา 3,800,000 บาทค่ะ อยู่ใกล้ตลาดธีรชัย 500 เมตร อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท. 300 เมตร อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบรรพตพิสัย 1 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับสำนักงานที่ดินบรรพตพิสัย 1 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้วิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัย 1 กิโลเมตรค่ะ ทำเลอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกท่าน ลักษณะตามรูปนี้นะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้ค่ะอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ปรึกษาสินเชื่อฟรีนะคะ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์กันได้เลยนะคะ ในราคา 3,800,000 บาทค่ะ เป็นบ้านมือสองนะคะ รีโนเวทนิดหน่อยก็สามารถอยู่อาศัยกันได้ หรือว่าจะ เอาทำเลตรงนี้นะคะ ไปประกอบกิจการอื่นๆนะคะ สามารถต่อยอดกันได้ค่ะทุกท่าน เพราะมีพื้นที่กว้างๆนะคะ 360 ตารางวาค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ JK โนขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดสนใจติดต่อทักไปแล้วอย่าลืมให้เครดิตกับ JK โนด้วยนะคะ ทางเราขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ